สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ยเรียบร้อย
มายังไงเนี่ย ร้อยเลย
เอา เฮ้ยเฮ้ยได้ อ้าว
ตรงนี้ได้
เนี่ยทดสอบการวิ่งสามล้อครับ อ่าเอลสี่สิบโอ้ย สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับโอ้ย
เฮ้ยแต่พี่ยังได้ว่ะ
เนี่ยลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม้ตัวนี้มันน่าจะยุบอ่ะ เนี่ยไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้มันไม่แข็ง
อ๋อมันไม่แข็ง
ต้องลองไม้ใหม่
ลองไม้ใหม่ เฮ้ย อ้าวอ้าวไม่ไป
อ้าว
เอ้ย โอ้ยเอียงตามเลย เอียงตามเลยอ่ะ
อ้าวมาดูจะเอาขึ้นลงได้ไหมเนี่ย
รถรถเขาก็เยอะนะ
เดี๋ยวเรามีแผนสอง
เรามีแผนสอง
มีแผนสอง
แผนนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะ แต่ว่ายังไปได้อยู่
เวลาเลี้ยวก็ประมาณนี้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ไปได้ทุกที่เลยนะ
อ่าผ่านแผนนี้
เจ้าเจ้าคิดว่าไปล่องมองเรียบๆเอา
ถ้าเรามันก็แค่ถ้าเราเหยียบเบรก
แผน แผนนี้ไม่สำเร็จครับ
เหยียบเบรกไม่ให้ล้อฝั่งนี้มันฟรีมันก็จะวิ่งได้
อ๋อ
อันนี้ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันก็ไม่ไปดิ
เอออ่ะ
อ่า
อ่าไม่ไปครับไม่เหยียบเบรกต้องเหยียบเหยียบฝั่งนี้
เราต้องเหยียบฝั่งที่ล้อถอดใช่ไหม แล้วมาตัวนี้ล้อเนี่ยไม่ขับ
ไหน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 
ไหนอ๋อเหยียบฝั่งซ้าย
อ๋ออย่าฟังอย่าฟังอีถอดอ่ะ
แล้วมันก็จะไปอันนี้ล็อกล็อกไว้เลยครับ
เออเออเออพี่เล็ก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  เดี๋ยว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 
แล้วทำไม
อุ้ยอันตรายเนี่ย อันตราย <laughs> ไม่แนะนำครับ แต่ว่าเอ้ย
ไป
อ๋อ
ไม่พี่ไม่ไม่ไปหรอก
เอ้ยเอ้ย เออ มันจะพังไหม
เดี๋ยวไอ้ถุงปุ๋ยกี่ก้อนแขนสองคนยังไง
อ๋อแผนสองแผนสอง เออ เอมาทวงฝั่งนี้อีก
ไปต่อเรา
ไปต่อเรา
โอ้โห
ต้องเอาตัวถ่วงไว้ด้านขวา แล้วก็เบรกด้านซ้ายเอาไว้ แล้วก็จะไปได้ครับ ตรงนี้ไปได้เลยนะเนี่ย เนี่ย แบบนี้ไปได้ครับทางแบบนี้ครับ เดชไอ้ด้วนครับ
ตากดไปฝา
เออ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยครับพี่เล็ก ไม่ไปได้รอบนี้ไปได้เลย
เราจะติดไหมเนี่ย
มันจะติดไหมเนี่ย
ลงแล้ว
มันติดเฮ้ยไปได้ว่ะ
เออไปได้เฉยอ่ะ <laughs> โอ้ย ลงไปเลยอ่ะ <laughs> ไป เออ
เราจะลองลองวิ่งสองล้อดู
เอาล้อไหนออก ล้อหน้าเหรอ
โดนแน่โดนด่าแน่
เออ
จะเกินไปได้พี่ถ้าเกิดว่าเอาสองเอาสองล้อด้วย
ไปแบบนี้เลยครับ
ดูดิมันไปแบบ
โอ้
เหมือนจะมีสี่ล้อเลย
โอ้ยดันเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยดันพี่บ้าไปแล้วจะทำชิ้นงานแบบ ทำไมไม่ไปวะ
ไม่ไปเป็นละ
อ้าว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 เรียบร้อย
เจ้าของแบรนด์มาเห็นไม่งง
นี่ครับ คูโบต้ามันจะเป็นลักษณะนี้แหละน่าใช้สามล้อก็วิ่งได้ครับ เออ เฮ้ย อ้าว เออ
ไอ้นี่ไม่ต้องยกเลยครับทุกคน
<laughs>
เจอกันคลิปหน้าแล้วครับผม นี้สวัสดีครับ
เอาดันได้อีก แต่ไม่แนะนำครับไม่แนะนำให้ ให้ใช้งานแบบนี้นะ เขามีอยู่สี่ล้อครับแต่วิ่งสามล้อใช้งานสามล้อ โอ้ แต่คูโบต้า สุดยอดอยู่แล้ว โอ้ ดันสามล้อ เฮ้ยอีกล้อหนึ่งเอาไปขายเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเอาโกขึ้นได้อีกอ่ะ โอ้คนขับต้อง ฝีมือนะพูดถึงอ่ะ เฮ้ถ้าเกิดอ่ายางรั่วเออ ยางรั่วก็ รอในการเอายางไปปะก็ทำงานได้ <laughs> พอแล้วแล้วพี่เดี๋ยวเฟืองมันแตก มันวิ่งวิ่งเอ เฟืองเดียว
ทำความสะอาดบ้าน
<laughs> เออ แต่ว่าเอา ตัวถ่วงไว้ด้านด้านขวาครับเป็นกระสอบปุ๋ย ใช้ปุ๋ยครับ อ่ะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จครับไอ้สามล้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปได้ครับ <laughs> เออ <laughs> ถือว่า ถือว่าสายดันครับ นี่แหละสายดันของแท้ครับ เล็กสายดัน <laughs> ใช้ยาเขา
เอาสองร้อยจริงนะ
อ่าเดี๋ยวจะเอาสองล้อครับอันนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ